สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกำลังขมักเขม้นกับการกินอิชิตันเพื่อลุ้นทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท ใช่หรือไม่ ใช่ซอก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่เฮ้ยกินอิชิตันกินทุกวันเลย อยากจะได้ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทบ้าง เนี่ยนะคะซอก็กินกินแบบบังคับอากงอาม่ากินนะคะบังคับคุณพ่อคุณแม่พี่สาวนะคะซอก็แบบอารมณ์ยัดเยียดให้เขาช่วยกันกินแล้วซึ่ง พอซอฟกินไปในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วมันก็มีความคิดเล็กๆความคิดหนึ่งนะคะผุดขึ้นมาในหัวซอฟว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมานั่งเหนื่อยกินแล้วก็จุกอิ่มอยู่คนเดียวแบบนี้ด้วยทำไมเราไม่รวมพลังกันนะอ่ะยกตัวอย่างเช่น ทำไมไม่กินแบบเหมาเป็น sec เรียนเป็นคลาสเรียนเป็นคณะหรือว่าเป็นหมู่บ้านหรือชุมชนหนึ่งอะไรเงี้ยเออช่วยๆกันกินกินยังไงแบ่งยังไงก็อย่างเช่น สมมติชุมชนหนึ่งนะคะมีหนึ่งร้อยครัวเรือนค่ะหนึ่งร้อยครัวเรือนเราก็เตรียมกันเลยค่ะวางแผนกันเลยนะคะกินครัวเรือนละสองขวดเช้าเย็นแค่สองขวดยังต่ำอ่ะกินสองขวดเสร็จแล้วก็รวมกันนะคะหนึ่งร้อยครัวเรือนใช่ไหมคะแล้วก็จะได้ทั้งหมดสองร้อยฝาต่อวันเออแล้วเราก็ขยันส่งเข้าไปนะคะซอฟเชื่อว่าหนึ่งในสองร้อยฝาเนี่ยมันต้องได้บ้างแหละหลังจากเราได้หนึ่งล้านบาทมาแล้วเนี่ยทำไมเราไม่เอามาแบบแบ่งกันครอบครัวละ หนึ่งหมื่นสองหมื่นก็คนไทยใจดีใช่ไหมเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันซอฟว่ามันน่าจะ work กว่าเยอะกว่าที่แบบ นั่งกินคนเดียวมันเหงา นะคะยังไงก็เอาไปแบ่งกันกินนะคะได้กันมาแล้วก็แบ่งๆกันไปจะได้มีความสุขทั่วหน้ากันทุกคนนะคะ <laughs> ไปกินมาดีกว่าชาดอ